สวัสดีครับ สวัสดียามเช้านะครับ วันนี้บรรยากาศครึ้มนะครับ สดใสนะครับผม ยังไม่มีแดดตอนเช้าๆนะครับ ก็ขออนุญาตด้วยนะครับ ขออนุญาตนำเสนอนะครับ ช่องพังแป็ปซี่นะครับ กับน้องอ้อมนะครับ ยามเช้าวันนี้แป๊บซี่กับสองสาวไม่ได้ไปน้ำมูลเลยนะครับ วันนี้สองสาวอยู่ในบ้านนะครับ ควาน วันนี้ควานไม่สบายนะครับ เป็นโรคท้องเสียทั้งบ้านเลยนะครับ เหลือแต่คุณตาคนเดียวนะครับ ตอนนี้ น้องฟิวก็ไปโรงพยาบาลนะครับ ยังไม่กลับตอนคนที่ท้องเสียอยู่บ้านก็มีอยู่3 คนครับ มียายแต๋ว มีน้องฟาง มีน้องนก ฟ้าใสก็ท้องเสียนะครับ ก็หายแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็น้องนกก็ลาโรงเรียนไปไม่ได้นะครับควานหน่วยก็ท้องเสีย อันนี้น้องอ้อมกับเป๊ปซี่อยู่บ้าน ในคอกทั้งวันเลย อยู่ในโรงช้างทั้งวันเลย พักผ่อน
ยายบอกยายนะว่ายายแต๋วไม่สบายยายนุชก็ไม่สบายตา
วันนี้ไม่ได้ไปไหนเลยนะครับผมกรี๊ดกันใหญ่นะครับ เห็นรถไมคโครครับ มา
บอกยาย
ตัดต้นไม้นะครับ
มีแต่คนไม่สบายเลย
เอาไปปลูกของ เอากรี๊ดกันใหญ่เลยเป๊ปซี
มีแต่ค่นไม่สบายเลยมนุษย์ก็ไม่สบายท้องเสียยายแต๋วก็ไม่สบายท้องเสียน้องฟาง
ก็เข้ามาเป็นกำลังใจด้วยนะครับ วันนี้โรคท้องเสีย ระบาดทั้งบ้านเป็นอยู่หลังเดียวนะครับ
น้องนวยก็เป็น
เป็นทั้งหมดบ้าน เป็นหมดคนเลยครับ 4 5 6 คน
เป็นทุกคนเลยมีแต่ตากับควานไม่สบาย
ก็เหลือไม่กี่คนเหลือเป๊ปซี่กับคุณตานะครับ
เดี๋ยวเข้าไปกินข้าวไม่กิน หมอเขายังหมอเขามาตรวจยัง มีแต่คนไม่สบายเลยดูนี่น้องนวยก็ไม่สบาย
ยายเขากินข้าวไหม เอาข้าวมาให้กินไหม
ยายเขาก็ท้องเสียเหมือนกัน
อ๋อ เออ
เป็นหมดทุกคนเลยอ่ะ
ยายก็ท้องเสียเหมือนกัน
พี่สายก็เป็นอ่ะ
อ๋อยาย
ออมแอมตะวันเป็นหมดเลย
ไปในบ้านนะครับ โอ้ยายไปเฝ้า น้องฟิวก็ท้องเสียอยู่ในโรงพยาบาลนะครับ อ๋อไม่รู้เป็นไรทางบ้านไม่เป็นไรเนาะ งง เป็นเพราะอะไรหาสาเหตุไม่เจอนะครับเป็นเพราะอะไร นี่ก็มาดูน้องอ้อมกับแป๊ปซี่ก่อนนะครับ วันนี้วันแป๊ปซี่อยู่โรงช้างวันนี้ ควานไม่สบายก็ต้องอยู่ที่บ้านเนาะแป๊ปซี่เนาะ บางโรงช้างบางตัวเขาไม่ได้ไปเลยวันนี้เราอยู่ที่บ้านบ้าง อ๋อแป๊ปซี่หันหลังให้ น้องอ้อมไปนู่นนะครับแป๊ปซี่ทุกวันนี้ไม่ค่อยจะสู้กล้องครับอยากอายกล้อง สงสัยจะกลัวไมโครมั้งหันหน้าหนีไปเลย แป๊ปซี่ ดูยืนเตะท่าเด้ ดูหุ่นดากดิอ้วนทึ่งเลย แป๊ปซี่ แป๊ปซี่หันหน้ามานี่หน่อยเด้ แป๊ปซี่หันหน้ามานี่หน่อย จะมองอะไรไปทางนู้นน่ะ น้องอ้อมก็มองตามไปด้วยมานี้ ดูไปดูกลัวอะไรไม่โค อะไรวันนี้พักผ่อนอยู่ในโรงนะวันเนี้ย ต้องไปน้ำมูลเลย เราไปตอนค่ำทีเดียวเลยนะครับไปอาบน้ำนะครับ แป๊ปซี่ขอเสียงหน่อยเร็ว ขอเสียงกรี๊ดหน่อยแน่อ้าวไปนู่นเลยนะครับไปนู่นแล้ว ขอเสียงกรี๊ดหน่อยเร็ว โอ้ น้องอ้อมสู้อย่างเดียวนะครับ อ้าวขี้แตกแล้วน้องอ้อม ขอเสียงหน่อยแป๊ปซี่เสียงหวานๆหน่อยเร็ว ขอเสียงหวานๆหน่อย เสียงหวานๆหน่อยเร็ว เร็ว อันนี้ควานแป๊ปซี่ไม่ได้ไปไหนนะครับ
แต่มีแป๊บซี่ด้วย
นี่เป๊ปซี่นะทุจ้าเนาะ อ๋อเป๊ปซี่ เป๊ปซี่ชื่อเป๊ปซี่นะครับควานเป๊ปซี่ก็ชื่อเป๊ปซี่ไปด้วย
ไม่อิ่มแล้วพี่แป๊บซี่
อันนี้น้องอ้อม
จับมือกันหน่อย
จับมือกันหน่อยแล้ว ควานเป๊ปซี่ชื่อเป๊ปซี่นะครับ อืม ให้กำลังใจแต่เช้าวันนี้ไม่ได้ออกป่านะเพชรน้องอ้อม ควานเป๊ปซี่ให้กินเลยไม่ได้ออกป่าวันนี้ให้รออยู่โรงช้างนี่แหละ เดี๋ยวจะกลับไปหา น้องฟิวที่โรงพยาบาล คุณยายเกือบน้องฟิวหายย้ายไปท้องเสียที่โรงพยาบาลอีกแล้ว โรคอะไรระบาด ไม่เคยเห็นไม่น่าเชื่อโรคระบาด เป๊ปซี่นะครับเป๊ปซี่ควานเป๊ปซี่ ก็อย่าลืมนะครับฝากผลไม้ตอนเย็นๆด้วยนะครับ ช่องพังเป๊ปซี่กับน้องอ้อมนะครับ ฝาก เมตตาไทย YouTube ด้วย ฝากผลไม้ช่องพังเป๊ปซี่ 5 โมงเย็นด้วยนะครับเป็นกำลังใจเข้ามาอุดหนุนผลไม้จาก YouTube ด้วยนะครับผมก็กราบเรียนเชิญนะครับ ทางสองเชือกตกงานนะครับ2 ปีแล้วโควิดนะครับวันนี้น้องอ้อมก็ ตกงานแล้วก็ท้องด้วยนะครับ ท้องเบิ้งเลยนะครับนมบอกแล้ว
ตาแบบสวัสดีสวยๆทำไง
ไหน
แบบสวัสดีสวยๆแบบย่อนะ
วัดน้องอ้อมนะ น้องอ้อมนะ
ใช่
ตาถ่ายอยู่ดิ เอาถ่ายไอ้พับขาสวยหน่อยเด้อน้องอ้อม เอา
หันมาทางนี้
น้องอ้อมมาหันหน้ามา เอาพับขายกขาสวยหน่อยยกขาสวยหน่อยเร็วยกขาสวยหน่อยยกขา
ยกขาสวยหน่อย
ยกขาสวยหน่อยยกขาสวยหน่อย ยกขาสวยหน่อยเร็วยกขาสวยหน่อย
ลืมหรือเปล่า
ยกขาสวยหน่อยสวัสดีสวย ยกขาเร็วยกขาสวยหน่อยเร็ว ไม่ยับ
ลืมหรือเปล่า
ไม่ใช่ควานเลยเนาะ
ไม่ใช่ควานน้องอ้อมหรือเปล่า
ใช่ไม่ใช่
ยกขาสวยหน่อยเร็วๆ
ยกขาอ้อมเลย ยกขายกขาพับขาสวยหน่อย เดี๋ยวพับขาสวยหน่อยเร็วจะให้รางวัลแล้วกล้วยแล้ว เร็วปักขาสวยหน่อย เออสวย สวยเลยสวัสดีสวยจ้า
สวยจ้าสวยหน่อย
สวยหน่อยเร็วยกขาเลยครับแต่ไม่ยอมโยกเข่าลง
ไม่ใช่ควานหลงควานแล้ว
<laughs> ใช้ควานนะครับ
หลงควานแล้วพี่อ้อม
ก็กราบขอบพระคุณด้วยนะครับสวัสดียามเช้านะครับสวัสดีก็กราบขอบพระคุณด้วยนะครับคุณพ่อคุณแม่ FC นะครับ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจ และเข้ามาในช่องพังแป็ปซี่นะครับ ก็กราบขอบพระคุณด้วยขอให้คุณพ่อคุณแม่ FC จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะครับ ขอให้รวยขอให้ร่ำขอให้รวย ด้วยนะครับ เจริญเจริญทุกทุกท่านด้วยนะครับ
อ๋อมาไหมนี่
สวัสดีครับ
จ้าหน่อยสวย สวยสวยย่อย่อด้วย ย่อด้วย